สวัสดีครับและตอนนี้เราก็อยู่กันในช่วงตายภาพตัดกันอีกเช่นเคย โดยเกมนี้นะครับเราจะต้องหาถุงให้ได้20ถุงครับง่ายๆแค่นั้นเองแต่ว่าผมอาจจะโดนผีหักคอระหว่างการหาถุงก็เป็นไปได้เหมือนกันไปลุย กติกาเหมือนเดิมครับถ้าผมตายตายผมอะไรถ้าผมตายภาพก็จะตัดทันทีเมื่อกี้ได้กุญแจอะไรมาไม่รู้ คือผีมันไม่สามารถเข้าห้องได้ครับเพราะฉะนั้น ก็ง่ายอยู่นี่ไงถุงแรกเจอแล้ว1ถุง ขาดอีก19ถุงครับ นี่เอาหัวดันประตูไป มีเพื่อนอยู่ครับไม่ต้องกลัว นี่เก็บมาเลยดวงตรงดวงตา รีบเข้าห้องครับรีบเข้าห้อง2ถุง ได้แล้ว ผีมันเป็นยังไงในเกมนี้ฮะ ไม่เห็นจะมีสักตัวเลย โอเคครับห้องนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เก้าอี้สั่นเก้าอี้สั่น <laughs> ห้องนี้ไม่มีถุงเลยเหรอไม่มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอกครับคือมันมีเพื่อนไงเราไม่ได้เล่นคนเดียว เรามีเพื่อนอยู่ด้วยครับ โอ้โห เฮี้ยนมากเลยครับที่นี่ ว้ายตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไรเมื่อกี้ กระสือเหรอครับแวบแวบ เห็นนะจ๊ะเมื่อกี้อะ น่าจะไปแล้วครับ มันไปแล้วเพื่อน ไปไหนแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเอาไงดี ระหว่างชั้นบนกับชั้น2ผมไปชั้นบนก่อนก็แล้วกันครับน่าจะปลอดภัย อุ้ยถุงถุงถุง2ถุงเลย เอามาเอามา โอเค อุ้ย5ถุงแล้ว อุ้ยตกใจ ไฟจะกระพริบทำไมล่ะ6ถุง7ถุง อุ้ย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  เหมือนมันลอยผ่านหน้าห้องหรือเปล่า อุ้ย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 
สวัสดีครับ
ไหนว่าไม่เข้าห้อง